สวัสดีครับ ผมนาย Anuruk Homyamyen เลขที่ 2 วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1. น้ำมันเบนซิน 2. แล้วก็น้ำมันดีเซลนะครับ 3. มีแก้ว2ใบ และ 4. โฟมครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าอันไหนมันจะย่อยได้ดีกว่ากัน มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ย อันนี้มันไม่ย่อย สรุปก็คือ ดีเซลไม่ย่อยครับ แต่ว่าน้ำมันเบนซินย่อย